สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ วันนี้ก็อยู่กับผม BEG Channel และเกม Stardew Valley โอเค เรามาดูการทำอาหารก่อน วันนี้เขาจะสอนอะไรเรานะ อ๋อ เมนูผัดผัก ผัดผักวิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการทำอาหารจานผักน่ะหรอ การผัดไงล่ะ เอาผักลงไปผัดในน้ำมันงาเล็กน้อย และอย่าลืมใส่ขิงกระเทียมสด ทีนี้ก็สูดหายใจลึกๆ โอ้ อร่อย <laughs> อ่า แล้วเรามาดูดวงต่อครับ วันนี้ดวงเราจะดีไหม อ่า อันนี้ นี่เป็นเพียงรายการเดียวเท่านั้นที่เสียงแห่งภูตจะเชื่อมต่อกัน วันนี้เราพูดมีความสุขมาก พวกเขาจะพยายามสุดกำลังเพื่ออวยพรคุณ อ๋อ แสดงวันนี้ดวงดีครับ โรบินเอง ฉันรู้ว่า ฉันรู้ดีว่ารอบฟาร์มของเธอมีหินระเกะระกะเป็นจำนวนมาก ถ้าเธอมีมากเกินไปแล้วก็ เธออาจจะอยากให้ฉันสร้างบ่อเก็บน้ำให้เธอก็ได้นะ บ่อเก็บน้ำเนี่ยสามารถวางได้ทุกที่บนฟาร์มของเธอเลยล่ะ ถ้าทำประโยชน์ด้วยการเติมน้ำให้บนรถน้ำของเธอไง เมื่อเธอพร้อมแล้ว แค่แวะมาที่ร้านของฉันพร้อมหิน เจ็ดสิบห้า ก้อน และเงินอีก หนึ่งพัน ฉันจะทำให้โรบิน ฉันเห็นคุณผจญ เอ้ย คุณสำรวจอยู่ที่เหมือง คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ฉันสามารถบอกได้เลยว่าถ้าคุณฆ่าสไลม์ได้สิบตัวแล้วก็ คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมผจญภัย มาลอส คือไอ้คนที่เราเจอในถ้ำเมื่อเมื่อคืนนี้แหละครับ ครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราไปฟังบทเพลงอันไพเราะของอบิเกลมาแล้ว เราก็ฟังจนเพลินเลยครับ จนกลับบ้านดึก <laughs> ทำให้มีวิญญาณภูตเข้ามากระทืบเรา อุ้ย อ่า อุ้ย โอ้โห คิติคอลครับผม คิติคอลมันฝรั่ง โอ้โห มันเป็นจริงอย่างที่คำอธิบายเขียนเอาไว้เลยครับ ที่ว่าเราจะมีโอกาสที่จะสามารถเก็บมันฝรั่งทีเดียวได้หลายลูก สุดยอดมากครับผม ดีแล้วที่คุ้มแล้วที่ผมลงทุนไป น่าจะปลูกเยอะกว่านี้ <laughs> ไม่น่านานก็น่าจะรวยเนาะ เอาละเราจะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งไว้ขาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเอาไว้ เอาไว้ไปแจกชาวบ้าน เออ รวยไงรวย จะไปแจกพวกเขาสักหน่อยนึง อ่า ไปสักสามลูกแล้วกัน อื มันในเกมเกมนี้นะมันมีเนื้อหาหลายอย่างนะครับ แล้วฤดูก็มีตั้งหลายฤดู นี่แค่ฤดูแรกนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีอีวงอีเวนต์อีก เร็วนี้น่าจะได้เจอแล้วครับ แต่ตอนนี้เราต้องตั้งตัวให้ได้ก่อน เพื่อภารกิจการพิชิตใจอาบิเกล เอาล่ะเราจัดของ ไปเดินเล่นกันดีกว่าโอ้โหคลาสสิกแรกของวันมาแล้วครับ อ่า อยู่กับนายก โอ้ สวัสดี มีอะไรครับท่านนายก เห็นแล้วมันแทงตาชะมัดเลย ค่าไฟเหรอครับ ที่นี่คือศูนย์ชุมชนแห่งเมืองเพแกนหรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่เหลืออยู่นะนะ โอ้ อย่างนั้นเลยเนี่ย มันเคยเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของเมืองแห่งนี้ที่นี่เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย ตอนนี้ดูสิ น่าอายจริงๆ วันนี้คนหนุ่มสาวต่างเลือกที่จะนั่งอยู่หน้าทีวีมากกว่าจะมารวมตัวกันทำอะไรกับชุมชน แต่ฟังฉันพูดก็สิ เหมือนตาแก่จริง แต่แก่ทึ่มจริงๆเลย บริษัทโจเจอร์พยายามกดดันกับฉันเพื่อขอซื้อที่ดินแห่งนี้ เพื่อเอาไปใช้สร้างเป็นโกดัง เก็บของ เมืองเพแกนต้องการเงินก็จริง แต่มีบางสิ่งที่หยุดฉันเอาไว้ ไม่ให้ขายที่นี่ไป คนแก่ๆอย่างฉันคงจะโหยหาอะไรบางอย่างในอดีตแล้วมั้ง อ่า นั่นล่ะ เอ้ย นั่นแหละ ถ้ามีใครสักคนสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทโจจ้าอีก ฉันคงต้องมุ่งไปทางหน้า เอยไปข้างหน้า แล้วขายมันจริงๆเสียที ถอนหายใจมาสิ เข้าไปข้างในกันเถอะ ไขเข้าไปแล้วครับ อันนี้มันอะไรเนี่ย โรงเรียนเก่าหรือไงเนี่ย หน้าตาคล้ายอยู่นะ แต่น่าจะเป็นศูนย์ชุมชนแหละ ประมาณนั้น หืม มีอะไรอะ หืม อะไรล่ะเนี่ย สงสัยวินเซนต์กับแจสเข้ามาเล่นโซนกันในนี้ ที่สมไปเยอะมากจากที่ฉันเคยจำได้ อืม ตัวอะไรอ่ะ อืม เขียวแป๊ดเลย อะไรหรือ ไอ้กาโตะสีเขียวครับ <laughs> มันเต้นบีบอยด้วย เป็นอะไรไป เธอไม่สบายเหรอ ก็ไอ้ไอ้เขียวอ่ะ ไอ้ไอ้วุ้นมะพร้าวสีเขียวมันเต้นอยู่อ่ะ ไม่เห็นเหรอ เธอเห็นอะไรงั้นหรือ อืม ฉันว่าไม่แปลกหรอก ถ้าที่นี่จะมีหนูน่ะ โอ้ย อยู่ข้างหลัง อ้าว ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เธอกำลังทำให้ฉันกังวลนะ โอ้ย พะไงนี่แม่ หันกลับบ้านท่าน เอาละ ฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้ว ฉันเริ่มหิวซะแล้ว เอาไงอยู่ เฮ้ย จากนี้ไปฉันควรจะเปิดที่นี่ไว้ตลอด บางทีเธอจะมาช่วยจัดการหนูในนี้หน่อยนะ ถ้ามีเวลาว่างหน่อย โอ้ย ได้แล้ว แปลกจัง ฉันไว้จะกลับมาสำรวจที่นี่เพิ่มเติม เอ้า บ่เห็นไม่เห็นอยู่คนเดียว โอ้ย ตายแล้ว โอ้ แย่แล้วว่ะ อ่า บ่สำบาย ว่าซั่นว่ะ เอ้ย เซ็งอีหลี ซื้อของกันนะ โอ้วันเกิด ต้องการนักล่าสไลม์เพื่อกำจัดสไลม์สี สีเขียว สีตัวในเมืองท้องถิ่น เราจะเปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ สามทุ่ม เออ ใช่ปะวะ เอ๊ะ ใช่ใช่ ถึงสามทุ่ม <laughs> เอาล่ะ เราไปเดินเล่นหน่อย มอบของขวัญให้กับชาวบ้านชาวเมืองกันดีกว่า เพื่อมิตรภาพที่ดี สวัสดีฮะ พี่ชาย แม่อยู่ไหมลูก อืม เอ๊ะ เหมือนจะยังอีกหลายคนนะที่เรายังไม่ได้ทักทายเนี่ย อืม ห้องบนเปิดไว้ อ่า เจออีกคนแล้ว ฉันพักงาน พักจากงานบ้านในวันนี้ ถ้าฉันไม่ออกไปข้องหาอะไรทำข้างนอกแล้วก็ฉันคงบ้าแน่ๆ ฉันไม่อยากให้ขาของฉันอ่อนปวกเปียก อ่อนปวกเปียกเลยทีเดียว <laughs> อืม ไปหาใครอีกดีเนาะ ไปหาป้ากับแจ๊สดีกว่า อยู่ไหมเนาะป้ากับแจ๊ส เหมือนเราจะยังไม่เคยเจอแจ๊สนะ ไอเด็กผู้หญิง เจออะไรนะ แชนเหรอ ผมยังอยู่ไม่เห็นเหรอ ไล่ตลอด สวัสดีฮะ ว่าไงจ๊ะ ดีใจที่ได้เจอกันนะ ถ้าอยากซื้อของหรือจะมาหาอะไร ก็มาได้ทุกเมื่อนะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเข้าเหมืองกันดีกว่า อ๋อ วันนี้วันเกิดลุงนี่นา ฉันเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเพแกนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่มีใครสู้ฉันได้ตอนเลือกตั้งเลย เพราะฉันทำงานได้ดีแน่ๆ ฉันชอบที่จะได้เป็นนายกเทศมนตรีนะ ว้าว เหมือนลุงบางคนเลย ฉันจำวันเธอจำวันเกิดของฉันได้ด้วย นี่มันเยี่ยมไปเลย แม่ วันเกิดของท่านนะนายกอะจำได้อยู่แล้ว ทำไมผมจะจำไม่ได้ ก็ผมดูปฏิทินไงล่ะ เหมือนกับวันเกิดเพื่อนล่ะ ผมก็ดู เฟซบุ๊ก เอา <laughs> แล้วก็เราจะซื้อของมาอีกสักหน่อยครับ แล้วจากนี้เราก็จะไปขุดเหมืองกันเลยโอเค นะตอนนี้เราก็มาถึงเหมืองกันแล้วครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงไปที่ชั้นห้าเลยครับผม จะขุดต่อ เราจะเริ่มขุดต่อที่ชั้นห้าเลย โอ้ นี่ เออ จับดอกมา อีไอ เออ ดอกเดียวเท่านั้นครับ ภารกิจของเราคือฆ่าสลาม สี่ตัว และไอ้ปูด้วย ใครขวางมันต้องตาย เออ เออ หืม ฟัน ฟัน ทั้งฟันทั้งฉับ เฮ้ย ทั้งฟันทั้งสับ เฮ้ย ทั้งฟันทั้งขุด อะไรเนี่ย โอ้โห มีการเต้นด้วยครับผม อ่า ได้ไข่กาชามีอีกอันนึงครับ มาอีกแล้วครับ ชับเดียวตายแล้วก็ทิ้งไว้ครับ ไม่มีช่องเก็บของครับผม <laughs> อืม เฮ้ย เดี๋ยวเปิดไปเลย นี่ ทีนี้ก็มีช่องว่างแล้วครับ ลงสิครับผม มาอีก แร่ทองแดง เอามาเยอะๆ ขุดไปอีก ขุดอีก เฮ้ย เจอสไลด์ อย่าไว้ชีวิต ข้าเสียทีเดียว อิส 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 เอ้ยไม่ต้อง ต้องอะไรวะ ฉับฉับ โอ้โห แร่เพียบครับ สีเหลืองสีม่วงเต็มเลย อ้าว ไอ้ยา ยังไม่ทันเก็บครับ เผลอลงบันไดมาซะแล้ว เฮ้ย แย่จริงๆ เอ้ย เอ้ย ได้อีกสองก้อน เอ้ย แล้วก็เจอทางลงครับ แม่สุดยอดไปเลยครับ อีกสามก้อนครับ หินล้วนๆครับ อืม เฮ้ย กินไม่ได้ โอ้เสียดายว่ะ กินอันนี้แทนแล้วกัน นี่เนี่ย อ่า พลังงานสี่สิบ เลือดสิบแปด และอันนี้พลังงานสิบสาม เลือดห้า อืม ได้น้อยจริงๆเลย แต่ว่าเราก็กินอะไรได้ก็ต้องกินครับ เพราะเรายังทำอาหารไม่ได้ และอาหารที่ร้านซาลูนก็แพงแพง ซื้อไม่กี่จานก็หมดแล้วเงิน เอ้ยฟัน เจอทางลงอีกแล้วครับ เจอสไลด์ด้วย อื้อหือ ตอนนี้กำลังตีวงล้อมมา แต่เหมือนอีกตัวจะมาไม่ได้ โอกาสในวิวของเรา ฉับจังเดียว สับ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 มัน แล้วมันก็ตายไปครับ นี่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 ตายสิ ตาย ตาย โอ้โห ฟัน ฟันไปอีก ฟันอย่างเดียว เอ้ย เอ้ย ตายซะ โอ้โห ข้อที่หนึ่ง ข้อสอง สาม โอเค ตายแล้วครับ อ่า แครอทถ้ำ ว้าว สุดยอดเลย ของดีครับผมดี เราลงมาถึงชั้นแปดแล้วครับ อืม ดูเหมือนว่าที่นี่จะมืดมิดเสียเหลือเกิน แย่จริงๆที่ผมไม่ได้เอาไอ้ ไอ้อะไรนะ ครอบเพลิงมาด้วย ที่มันใช้ตั้งอ่ะ เออ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังพอเห็นอยู่ แล้วก็สลาบด้วย ฆ่ามัน ฆ่ามัน วันนี้เรามาฆ่าสลามกัน แย่ ตายแล้ว ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เน้นหาแร่ครับ เจออีกตัว ฆ่า ฆ่า อื้อหือ ติดทีละหนึ่งทีละสี่ ฆ่า อื้อหือ สาม ฟันมัน ไอ้ตาย อ่า ลงมาอีกครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชั้นเก้าแล้ว ลิฟต์จะมีทุกๆห้าชั้นนะครับ ถ้าเราลงไปชั้นนี้ได้เราก็ไป อ่า บันไดโผล่มา ยังไม่ทันขาดคำเลยครับ เราก็จะมีลิฟต์ใช้ คราวหน้าเราก็ลาดลงไปได้เลย อ่า บันไดอีกอันครับ บันไดที่ไม่ได้มีความหมายต่างกันนะครับ จะลงอันไหนก็ได้ อ่า ขุดแร่อีกห้า ตอนนี้อีกสองครับ มาอีกแล้วครับ เจอมันอีกแล้ว ไอ้ตุน ไอ้ตุน ตุนเลย ฆ่ามัน ไอ้ตายแล้วครับ เจอสไลด์ไปแล้ว แต่ช้าก่อน เอาแร่แป๊บหนึ่ง เราจะสู้อีกได้ไม่นานครับ พลังงานเราใกล้หมดแล้ว พลังชีวิตด้วย ขุด ขุด อ่า อันนี้ คิตตันเอิร์ธ หุย สไลด์จูเจียน โอ้โห ทันใดนั้นมันก็ออกลูก ไอ้ยา แต่เราต้องฆ่าอยู่ดี ขอโทษนะ เจ้าหนูสลาม เออ เออ ข้าจะไม่ให้เจ้าเหงา พ่อแม่ของเจ้าก็จะตามไป อืม ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป และแล้วความสลายก็ไปอยู่ด้วยกันในภพภูมิข้างหน้า ด้วยฝีมือมนุษย์คนนี้ ช่างโหดร้ายเหลือเกิน แต่มันก็เป็นหน้าที่ของเขา อ่า เหมือนจะสำเร็จแล้วครับ การกำจัดสลายของเรา สังเวยชีวิตสลามไปตั้งมากมาย แล้วเราก็มาถึงชั้นสิบแล้วครับ รับเครื่องอุปกรณ์ไป เป็นรองเท้าครับผม แต่ก็ตัดสินใจยากเหลือเกินที่เราจะทิ้งอันไหนไป แต่เราต้องทำครับ ผมเลือกที่จะทิ้งนี่เนี่ยไข่กาชาออกไป เราก็ได้รองเท้ามา ทันใดนั้นเราก็ใส่แล้วก็ได้มาอีกอัน ว้าว วันนี้เราได้ดับเบิลคู่ครับผม ได้รองเท้าตั้งสองอัน ช่างโชคดีเหลือเกินวันนี้ เอาละ ในเมื่อหมดธุระแล้ว แล้วก็กลับบ้านกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาดูดวงกันสักหน่อย เห็นว่าวันนี้เราดวงดีเป็นพิเศษ โอ้ วิญญาณมีความสุขมาก พวกเขาจะพยายามสุดกำลังเพื่ออวยพรคุณ สุดยอดไปเลยครับ มีหน้าเราถึงได้โชคดีตั้งแต่เช้าจนค่ำ ดูนี่ครับที่ผลของการโชคดีได้มาตั้งพันสาม แค่จากการขายมันฝรั่งอย่างเดียวนะเนี่ย สุดยอดไปเลยฮะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถติชมพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับผม สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากจะช่วยเลี้ยงค่าอาหารหรือค่าขนม ก็สามารถโอนผ่านบัญชีด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ